ครับ ตัวนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่าง CX4 กับ s7 นะครับ ว่าองศาต่างกันยังไงนะครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะมาให้เห็นความแตกต่างนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็น truck SM นะครับ หรือ s7 นะครับ หรือก็ฟิลที่คนเรียกฟิลคล้ายๆ smoothstar นะครับ ตัวนี้ก็เราก็ขายอยู่เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราขายอยู่ก็เป็น truck bushing นะครับ truck bushing CX4 นะครับ เดี๋ยวผมจะมากดให้ดูนะครับว่าการเลี้ยวเนี่ยมันกดได้เท่าไหร่ ขอลองที่ truck SM ก่อนนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้โมนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นธรรมดาธรรมดามาจากโรงงานเลย แต่อนาคตเราก็เราก็ของเราก็จะมีโมให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ซื้อทุกคนนะครับ นี่ จะเอียงได้ถึงระดับนี้เลยล้อด้านหน้ายังติดพื้นอยู่นะครับ นี่ครับล้อด้านหน้านะครับ ทั้งสองล้อยังติดพื้นอยู่ครับ
ครับ เป็นรูปถ่ายนะครับ ตัวนี้ครับ ผมเอาไม้ทาบกับเด็กนะครับ ยาวมาเลยนะครับ ลงถึงพื้นเลยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังยังติดพื้นอยู่นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งหมด สามสิบห้า องศานะครับ
อ่า ต่อไปมาดูตัวของ CX4 อันนี้สุดละ นะครับล้อด้านหน้าผมพยายามให้ล้อด้านหน้ายังติดพื้นอยู่นะครับแล้วก็เลี้ยวเยอะที่สุดก็คือเท่านี้ นะครับเพื่อนเห็นในวิดีโอคงเห็นชัดกว่าผม นะครับประมาณนี้ ครับ
ครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมว่าไม้ทาบกับเด็กนะครับ ยาวลงมาถึงพื้นเลย จะเห็นว่ามันยาวกว่าตัว s7 ตัวเมื่อกี้นะครับ เนี่ยนะครับ ล้อหน้าล้อหลังยังติดพื้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วัดองศาได้ทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า องศานะครับ
อันนี้ ลองที่ตัว sm s7 นะครับมัน มันก็ ต่างกันมากเลยก็จะเห็นในวิดีโอที่ผมเล่นนะครับมันก็จะ ก็จะมีความพลิ้วต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะ เหมาะกับการฝึกฝึกคลาสฝึกโยกนะครับ นี่นะครับก็จะเอียงได้ประมาณเท่านี้
ครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ สองรูปนี้ เห็นเลยว่าไม้สั้นกับไม้ยาวแตกต่างกัน ตัวองศาก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับ ก็ CX4 ก็ ยี่สิบห้า องศา ทรัค s7 ก็ สามสิบห้า องศานะครับ
สำหรับเรา On Time Surf Skate เองนะครับก็ หลักๆเราจะมีตัว truck เนี่ยสองแบบเป็น truck bushing กับตัวที่เป็น truck spring นะครับก็เดี๋ยว ผมจะโมทั้งสองอย่างเลยนะครับก็ เพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับก็ทั้งสองอย่างนี้มีความแตกต่างกันเช่น truck bushing นี่ก็จะสามารถ ลงได้ลึกขึ้น นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกด้วยว่าผมเนี่ยโมยังไงกับตัว truck bushing ที่จะทำให้มันลึกขึ้นนะครับ อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัว truck SM เจ็ด มัน นะครับมันแตกต่างกันตอนนี้เป็น truck spring ลงได้เยอะเลยทีเดียวทั้งสองตัวเดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังว่าตัวนี้ ควรจะโมยังไงให้วงมันแคบขึ้น แล้วตัวนี้ ควรจะโมยังไงให้ ไม่ใช่วงแคบขึ้นนะครับอันนี้แคบอยู่แล้วโมยังไงให้ ความนิ่มเนี่ยมันแตกต่างกัน